อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์รายการเพื่อสันติชนเสนอเรื่องปาฏิหาริย์นบีมูซาอะลัยฮิสสลามในอัลกุรอานตอนที่สาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลงโทษฟิรเอาให้น้ำท่วมและมีตั๊กแตนมาทำลายพืชไร่ มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในแผ่นดินอียิปต์เพื่อเป็นการเตือนสติหลายครั้งเช่น มีพายุการแพร่ระบาดของตั๊กแตนเห็ดเลือดกบมาแล้ว หลังจากที่นบีมูซาไม่ประสบความสำเร็จในการเชิญชวนฟิรเอาให้ยอมรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้า อัลกุรอานซูเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามความว่า แล้วเราได้ส่งหมายถึง ให้มีขึ้นในการใช้คำว่าส่งนั้นเพื่อให้มองเห็นเป็นภาพพจน์ว่าน้ำตั๊กแตนกบกับเลือด มันถูกส่งมาจากพระองค์โดยตรง น้ำท่วมตั๊กแตนเหากบหรือเลือดมาเป็นสัญญาณคือเป็นสัญญาณยืนยันว่าท่านนบีมูซานั้นเป็นทูตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริง ตามที่ท่านได้ประกาศให้ทราบ และขณะเดียวกันก็เป็นการลงโทษพวกเขาพร้อมกันไปด้วยแต่แล้วพวกเขาก็แสดงโอหังและได้กลายเป็นกลุ่มชนที่กระทำความผิด อายะห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ความว่า และเมื่อการลงโทษเช่นให้น้ำท่วมให้มีตั๊กแตนมาทำลายพืชไร่ของพวกเขา เกิดขึ้นแก่พวกเขาพวกเขาก็กล่าวว่าโอ้มูซา จงขอต่อพระเจ้าของท่านให้แก่เราตามที่ พระองค์ได้สัญญาไว้กับท่านเถิด นั่นคือระงับการลงโทษแก่เราหากเราศรัทธา ถ้าหากท่านได้ปลดเปลื้องการลงโทษนั้นให้พ้นจากเราแล้วแน่นอนเราจะศรัทธาต่อท่าน และแน่นอนเราจะส่งวงวานอิสราเอลไปกับท่าน อายะห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าความว่า ครั้นเมื่อเราได้ปลดเปลื้องการลงโทษนั้นให้พ้นจากพวกเขา คือหลังจากที่ได้รับการปลดเปลื้องให้พ้นจากการลงโทษแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดเวลาให้พวกเขาเพื่อเตรียมตัวที่จะทำการศรัทธาต่อท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม และมอบวงวานอิสราเอลให้แก่นบีมูซาตามที่พวกเขาได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ ซึ่งพวกเขาไปถึงกำหนดเวลานั้นแล้วพวกเขาก็ผิดสัญญา นบีมูซาเอาไม้เท้าฟาดทะเล น้ำได้แยกออกจากกันนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้พาชาวอิสราเอลที่กำลังถูกกดขี่อพยพจากอียิปต์ ฝ่ายฟิรเอาเมื่อทราบว่าชาวบันีอิสราเอลภายใต้การนำของนบีมูซาได้อพยพหนีออกไปแล้วก็นำกองทหารจำนวนมากติดตามไป เมื่อขบวน อพยพของนบีมูซาเดินทางมาถึงฝั่งทะเลก็ไม่มีทางหนีต่อไปอีก และกองทัพฟิรเอาได้ติดตามมาอย่างกระชั้นชิด นบีมูซาจึงได้วิงวอนขอความช่วยเหลือต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นบีมูซาได้รับการดลใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงฟาดไม้เท้าลงไปในทะเล และด้วยเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้น้ำทะเลได้แยกออกจากกันเป็นทางเดิน เมื่อนบีมูซานำผู้ติดตามเดินข้ามทะเลไปขึ้นฝั่งหมดแล้ว น้ำทะเลที่แยกออกจากกันเป็นทางเดินก็กลับคืนสู่สภาพเดิม ฟิรเอาและกองทัพของเขาที่ติดตามมาก็จมน้ำตาย อัลกุรอานสุเราะห์ อัสซุอารออัสซุอารอบทที่ยี่สิบหกอายะที่หกสิบสามความว่า ดังนั้น เราได้ดลใจมูซาว่าจงเอาไม้เท้าของเจ้าฟาดทะเลแล้วมันก็แยกออกจากกันแต่ละข้างมีสภาพเหมือนภูเขาใหญ่ อิบนุอับบาสกล่าวว่าในการเอาไม้เท้าฟาดลงไปในทะเลนั้น มันได้กลายเป็นสิบสองทางเดินซึ่งเป็นทางเดินของแต่ละตระกูลของวงวานอิสราเอล น้ำทะเลแยกออกจากกันแล้วกระแทกเข้าหากันทำให้ฟิรเอาจมน้ำตาย อัลกุรอานสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์บทที่สองอายะที่ห้าสิบความว่า และจงรำลึกถึงขณะที่เราได้แยกน้ำทะเลออกจากกัน เพราะพวกเจ้า ไม่มีทางอื่นที่จะหนีให้พ้นจากฟิรเอาได้ นอกจากจะต้องให้น้ำทะเลแดงแยกออกจากกันเป็นทางเดินข้ามไปเท่านั้น แล้วเราได้ช่วยพวกเจ้าให้รอดพ้นจากฟิรเอาและไพร่พลของเขา และได้ให้พวกฟิรเอาจมน้ำตาย ขณะที่ฟิรเอาติดตามวงวานอิสราเอลไปถึงกลางทะเล ซึ่งขณะนั้นวงวานอิสราเอลขึ้นฝั่งแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงให้น้ำสองฟากทางเดินกระแทกตัวเข้าหากัน ทำให้พวกฟิรเอาจมน้ำตาย ขณะที่พวกเจ้ามองดูอยู่ สุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะที่หนึ่งร้อยสามสิบหกความว่า แล้วเราก็ได้ลงโทษพวกเขาโดยให้พวกเขาจมน้ำในทะเล เพราะพวกเขาปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราหมายถึงมุอญิซาต ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้มีขึ้นโดยผ่านนบีมูซา และพวกเขาจึงกลายเป็นผู้ที่ไม่ใส่ใจต่อสัญญาณต่างๆเหล่านั้นนบีมูซาขึ้นไปบนภูภูเขาตรุซีนายเพื่อไปรับบัญญัติสิบประการ หลังจากนั้นนบีมูซาได้พาพวกบันีอิสราเอลเดินทางรอนแรมอยู่ในทะเลทรายเป็นเวลานานจนกระทั่งท่านได้รับคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ขึ้นไปบนเขาซีนาย ก่อนที่จะขึ้นไปนบีมูซาได้สั่งผู้คนของท่านว่า อย่าเคารพสักการะสิ่งอื่นใดเป็นพระเจ้านอกจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียว นบีมูซาขึ้นไปอยู่บนภูเขาเป็นเวลาสี่สิบวัน โดยใช้เวลาทั้งหมดในการแสดงความเคารพสักการะต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในที่สุดท่านก็ได้สนทนากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้รับบัญญัติสิบประการ อัลกุรอานสุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองความว่า และเราได้สัญญาแก่มูซาสามสิบคืนและเราได้ให้มันครบอีกสิบคือให้สามสิบคืนนั้นครบเป็นสี่สิบคืนโดยเพิ่มอีกสิบคืน ดังนั้นกำหนดเวลาแห่งพระเจ้าของเราจึงได้ครบสี่สิบคืน และนบีมูซาได้กล่าวแก่นบีฮารูนพี่ชายของเขาว่า จงทำหน้าที่แทนฉันในหมู่ชนของฉัน หมายถึงวงวานอิสราเอล และจงปรับปรุงแก้ไขคือหากมีการปฏิบัติไม่ถูกไม่ควรเกิดขึ้นในหมู่พวกเขา และจงอย่าปฏิบัติตามทางของผู้ก่อความเสียหาย คืออย่าได้เห็นดีเห็นชอบหรือร่วม ปฏิบัติในทางที่เสียหายนบีมูซาขอเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทำให้นบีมูซาล้มลงไปในสภาพที่หมดสติ สุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามความว่า และเมื่อนบีมูซาได้มาตามกำหนดเวลาของเราหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพระเจ้าของเขาได้ตรัสแก่เขา คือนบีมูซาได้กล่าวขึ้นว่า โอ้พระเจ้าของข้าพระองค์ โปรดให้ข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์ด้วยเถิดโดยที่ข้าพระองค์จะได้มองดูพระองค์ พระองค์ตรัสว่า เจ้าจะเห็นข้าไม่ได้เป็นอันขาด แต่ทว่าเจ้าจงมองดูภูเขานั้นเถิด คือภูเขาซีนายที่นบีมูซาได้รับคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ไปรับบัญญัติสิบประการ ถ้าหากมันมั่นคงอยู่ เจ้าก็จะเห็นข้า ครั้นเมื่อพระเจ้าของเขาได้ประจักษ์ที่ภูเขานั้นก็ทำให้มันทลายตัวลงอย่างราบคาบ และนบีมูซาก็ล้มลงในสภาพหมดสติ ครั้นเมื่อเขาฟื้นขึ้น เขาก็กล่าวว่า มหาบริสุทธิ์ พระองค์ท่าน ข้าพระองค์ขอลุกโทษต่อพระองค์เนื่องจากการขอร้องในสิ่งอันเกินขอบเขตที่พึงกระทำ และข้าพระองค์นั้นคือคนแรกในหมู่ผู้ศรัทธาทั้งหลาย อายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ความว่า พระองค์ตรัสว่าโอ้มูซา แท้จริงข้าได้เลือกเจ้าให้เหนือกว่ามนุษย์ทั้งหลาย เนื่องด้วยบรรดาสารของข้าหมายถึงในฐานะผู้ทำหน้าที่ประกาศสารของพระองค์อันได้แก่คัมภีร์เตารอต และด้วยถ้อยคำของข้าหมายถึงการที่พระองค์ตรัสแก่นบีมูซาโดยตรงไม่มีสื่อกลาง ดังนั้นจงยึดถือสิ่งที่ข้าได้ให้แก่เจ้า และจงอยู่ในหมู่ผู้ขอบคุณ อายะที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าความว่า และเราได้บันทึกคำตักเตือนจากทุกสิ่ง คือทุกสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยแก่พวกเขา และการแจกแจงในทุกอย่าง ที่เป็นหน้าที่ซึ่งพวกเขาจะต้องปฏิบัติ ไว้ให้แก่เขาในแผ่นจารึก คือแผ่นจารึกคัมภีร์เตารอตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมอบให้แก่นบีมูซาที่ภูเขาซีนาย ดังนั้นเจ้าหมายถึงนบีมูซา จงยึดถือมันไว้ด้วยความเข้มแข็ง และจงใช้พวกพ้องของเจ้าเถิด พวกเขาก็จะยึดถือสิ่งที่ดีที่สุดของมัน คือบัญญัติศาสนาตามที่มีความสามารถ กล่าวคือบางคนไม่อยู่ในฐานะที่จะปฏิบัติให้ครบถ้วนได้ ก็ให้ปฏิบัติให้ดีที่สุดที่สามารถจะปฏิบัติได้ ข้าจะให้พวกเจ้าได้เห็นที่อยู่ของผู้ละเมิด หมายถึงอียิปต์อันเป็นที่อยู่ของฟิรเอา แต่บางท่านว่าหมายถึงที่อยู่ของอาดและซามุดและกลุ่มชนของลูต อายะที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกความว่า ข้าจะหันเหคือไม่ให้สนใจออกจากบรรดาโองการของข้าซึ่งบรรดาผู้ยะโสในแผ่นดินโดยไม่บังควร คือไม่บังควรที่จะยะโสในแผ่นดินเพราะไม่ใช่สิทธิของเขาจะกระทำเช่นนั้น แม้ว่าพวกเขาจะได้เห็นสัญญาณทุกอย่างพวกเขาก็ไม่ศรัทธาต่อสัญญาณนั้น และหากพวกเขาเห็นทางแห่งความถูกต้องพวกเขาก็จะไม่ยึดถือมันเป็นทางคือเป็นแนวทางดำเนินชีวิต และหากพวกเขาเห็นทางแห่งความ ผิดพวกเขาก็ยึดถือมันเป็นทางนั้น เพราะว่าพวกเขาปฏิเสธบรรดาโองการของเรา และพวกเขาจึงเป็นผู้ละเลยโองการเหล่านั้น อายะที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดความว่า บรรดาผู้ปฏิเสธบรรดาโองการของเรา และการพบกับปรโลกนั้น บรรดาการงานของพวกเขาย่อมไร้ผลพวกเขาจะไม่ถูกตอบแทนนอกจากสิ่งที่พวกเขากระทำเท่านั้น นบีมูซาโกรธและเสียใจมากที่กลุ่มชนบันีอิสราเอลได้ปั้นรูปวัวจากทองคำ เมื่อนบีมูซาลงมาจากภูเขา ท่านได้พบว่าพวกบันีอิสราเอลได้ทำรูปปั้นวัวขึ้นมาจากทองคำ เพื่อเคารพสักการะ นบีมูซารู้สึกโกรธและเสียใจเป็นอย่างมาก และได้ทำลายรูปปั้นวัวทองคำ กับสำทับผู้คนเหล่านั้นอย่างรุนแรงว่า อย่าได้เคารพบูชาสิ่งใดเป็นพระเจ้านอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเด็ดขาด มิเช่นนั้นแล้วจะได้รับการลงโทษจากพระองค์ อัลกุรอานสุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดความว่า และพวกพ้องของมูซาได้ยึดถือลูกวัวที่เป็นรูปร่างคือเป็นรูปร่างลูกวัว ซึ่งทำมาจากเครื่องประดับ คือเครื่องประดับที่เป็นทองรูปพรรณ พวกเขา หลังจากนะหลังจากเขาคือหลังจากนบีมูซาไปพบพระเจ้าซึ่งลูกวัวนั้นมีเสียงร้องคือมีเสียงก้องเป็นเสียงวัวพวกเขาไม่ได้เห็นดอกหรือว่า แท้จริงมันพูดกับพวกเขาไม่ได้ และมันก็แนะนำพวกเขาไม่ได้ด้วย เป็นคำถามเชิงประณามจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการกระทำโง่ๆของพวกเขา พวกเขาได้ยึดถือลูกวัวนั้น และพวกเขาจึงได้กลายเป็นผู้อธรรมคืออธรรมต่อตัวเอง อายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าความว่า และเมื่อได้ถูกตกลงในมือของพวกเขาหมายถึงพวกเขากัดนิ้วมือของพวกเขาเป็นการแสดงออกซึ่งความเสียใจ ประหนึ่งว่าปากของพวกเขา ถูกทำให้ตกลงในมือของพวกเขา เพื่อทำการกัดนิ้วมือของพวกเขา ข้อความดังกล่าวนี้เป็นสำนวนที่คนอาหรับใช้กล่าวแสดงถึงความเสียใจ และพวกเขาจึงเห็นว่าพวกเขาได้หลงผิดไปแล้ว พวกเขาจึงกล่าวว่า แน่นอนถ้าหากพระเจ้าของเราไม่ได้เอ็นดูเมตตาแก่เรา และไม่อภัยโทษให้แก่เราแล้ว แน่นอนพวกเราจะต้องอยู่ในหมู่ผู้ขาดทุน อายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบความว่า และเมื่อมูซาได้กลับมายังพวกพ้องของเขาด้วยความโกรธและเสียใจ เขาได้กล่าวว่าช่างเลวร้ายจริงๆที่พวกท่านทำหน้าที่แทนฉัน อันได้แก่การทำลูกวัวขึ้นจากเครื่องทองที่ติดตัวมา แล้วทำการเคารพสักการะซึ่งนับเป็นการกระทำที่เลวร้ายจริงๆหลังจากฉันไปพบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ภูเขาซีนาย พวกท่านด่วนกระทำก่อน คือด่วนกระทำการเคารพสักการะลูกวัว คำสั่งของพระเจ้าของพวกท่าน ที่จะให้พวกท่านปฏิบัติทั้งนี้เป็นการอวดดีของพวกเจ้าอันหนึ่ง ผู้ที่เรียกร้องให้เคารพลูกวัวนั้นคือ อัชชามิรี และเขาได้โยน บรรดาแผ่นจารึกลงและจับศีรษะพี่ชายของเขาคือนบีฮารูนโดยดึงมันคือดึงศีรษะของนบีฮารูนมายังเขา เขาหมายถึงนบีฮารูนกล่าวว่า โอ้ลูกแม่ คือลูกแม่ของฉัน ในการกล่าวเช่นนั้นเพื่อสะกิดใจให้นบีมูซาระงับการกระทำอันรุนแรงแก่ท่าน แท้จริงพวกพ้องเหล่านั้นเห็นว่าฉันเป็นผู้อ่อนแอ คือไม่ใช่ผู้มีอำนาจเด็ดขาดที่พวกเขาพึง ยำเกรง เพราะท่านเป็นนบีผู้ช่วยเท่านั้น และพวกเขาเกือบจะฆ่าฉันแล้วดังนั้นจงอย่าให้ศัตรูทั้งหลายดีใจ คือดีใจต่อการที่ท่านกระทำแก่ฉันเลย แต่ต่อสิ่งที่ประสบ กับฉันเลย และจงอย่าให้ฉันร่วมอยู่คืออย่าให้ฉันอยู่ในฐานะผู้กระทำผิดเดียวกับกลุ่มชนที่อาธรรมเหล่านั้นเลย เพราะฉันไม่ได้ทำผิด และไม่สมควรที่จะถูกลงโทษ ในกลุ่มชนที่อาธรรมเหล่านั้นนบีมูซา นำชายเจ็ดสิบคนเป็นตัวแทนไปขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลกุรอานซูเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าความว่า และนบีมูซาได้เลือกคือเลือกผู้ที่ได้ร่วมกระทำการเคารพสักการะลูกวัวจากพวกพ้องของเขาเป็นชายเจ็ดสิบคน สำหรับกำหนดเวลาของเราคือกำหนดเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ไว้แก่นบีมูซากล่าวคือนบีมูซาได้ขออนุญาตต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่จะนำพวกพ้องของท่านจำนวนหนึ่งเข้าเฝ้าพระองค์เพื่อขออภัยต่อพระองค์ เนื่องจากได้มีบุคคลในหมู่พวกเขากระทำผิด โดยเคารพสักการะรูปปั้นวัวด้วยความโง่เขลา แล้วพระองค์ก็ทรงอนุญาตและกำหนดเวลาให้ ครั้นเมื่อภูเขา ไหวอันรุนแรง คือความไหวอันรุนแรงของภูเขาซีนายที่พวกเขาไปชุมนุมกันเพื่อเข้าเฝ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทำให้พวกเขาเสียชีวิต ได้ฆ่าชีวิตพวกเขา เขาคือท่านนบีมูซากล่าวว่า โอ้พระเจ้าแห่งข้าพระองค์ หากพระองค์ทรงประสงค์แล้วคือประสงค์จะทำลายพวกเขา พระองค์ก็ ทรงทำลายพวกเขาไปก่อนแล้ว คือก่อนที่จะมาเข้าเฝ้าพระองค์ และฆ่าพระองค์ด้วย พระองค์จะทรงทำลายพวกข้าพระองค์เนื่องด้วยสิ่งที่บรรดาผู้โฉดเขลาในหมู่ ข้าของพระองค์ได้กระทำขึ้น หมายถึงโปรดอย่าได้ทรงลงโทษพวกข้าพระองค์เนื่องด้วยความผิด ที่พวกโง่ในหมู่พวกข้าพระองค์ได้ประกอบขึ้นเลย แล้วพระองค์ก็ทรงให้ทุกคนฟื้นคืนชีพ หรือ หมายถึงการให้ภูเขาไหวอย่างแรงและทำให้ผู้ที่มาเฝ้าพระองค์เสียชีวิต มิใช่อื่นใดนอกจากการทดสอบของพระองค์เท่านั้นพระองค์จะทรงให้ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ หลงผิด คือผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ให้หลงผิดนั้นได้แก่บุคคลที่ไม่ใช้สติปัญญาในสิ่งที่พระองค์ทรงทดสอบพวกเขา ทำให้พวกเขาขาดความอดทนและดื้อรั้น ไม่ยอมรับคำแนะนำชี้แจง บุคคลประเภทนี้ พระองค์จะทรงปล่อยให้หลงผิดไปตามความปรารถนาของพวกเขา เนื่องด้วยการทดสอบนั้น และจะทรงแนะนำผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ หมายถึงผู้ที่ใช้สติปัญญาและสำนึกผิดกับเนื้อกับตัว พระองค์นั้นคือ ผู้ทรงคุ้มครองพวกข้าพระองค์ ดังนั้นโปรดได้ทรงอภัยให้แก่พวกข้าพระองค์และเอ็นดูเมตตาพวกข้าพระองค์ด้วยเถิด และพระองค์นั้นคือผู้ทรงเยี่ยมกว่าในหมู่ผู้ให้อภัยทั้งหลายวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์